สวัสดีครับ สวัสดีชาว RoV Realm of Valor ทุกๆคนเลยนะฮะ บอกเลยนะครับว่าหลังจากการอัปเกรดเนี่ยผมของเซิร์ฟไต้หวันถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ข่าวดียังไง คนที่เล่นเจ้าตัวกระดูก หรือว่าเจ้าตัว Motos หรือว่า Motos หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันนะครับผม คือร่าง original คือมันจะเป็นเจ้าตัวอัศวินตัวนี้นะครับผมซึ่งโอเค มันโอเค ถูกต้องไหมมันดูดีนะครับผมแต่ skin มันยังคงเดิมครับ ใครอยากได้ skin ก็ใช้ skin เดิมนะฮะ เป็นตัวกระดูกนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าตัว original ของมันนะฮะ สีน้ำเงินตัวนี้ราคา สองร้อยแปดสิบเอ็ด คูปองนะครับ จาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า คูปองลดราคา เออ ประมาณว่าผมยังชอบกระดูกอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยคนไหนที่มีตัวนี้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าเราจะได้เจ้าตัวนี้คือร่าง original มาเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเราไม่ชอบนะครับ เราก็ยังสามารถใช้ร่างร่างเดิมได้ เออ ผมว่ามันก็โอเคดีเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวเดิม เออ ผมชอบตัวเก่ามากกว่าตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ผมว่ายังไงคนไหนที่เล่นตัวนี้อยู่ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องเสียใจว่าจะเปลี่ยนนะฮะ อย่างน้อยเจ้าตัวเดิมหรือว่าเจ้าตัวเนี่ย เออกระดูกก็ยังคงคงเป็น skin ไว้ให้อยู่นะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับการดูคลิปคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งจริงกันด้วยละกันนะครับผมหวังว่าเซิร์ฟไทยน่าจะประมาณสิ้นเดือนน่าจะมีการอัปเกรดให้เป็นเขาเรียกว่าเอ่อเซิร์ฟของไต้หวันก็คือตอนนี้มันมีการเปลี่ยน main หลายๆอย่างรูปแบบหลายๆอย่างเช่นเดียวกับเซิร์ฟ test หรือว่าเซิร์ฟ beta นั่นเองนะครับผมไปแล้วฮะ ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไป